เราเกิดมาในโลกใบนี้ ควรมีสิทธิเสรี ที่จะสร้างโลกให้งามเฉิดฉาย หากปล่อยให้โลกนี้เหมือนขอนไม้ที่ลอยไป โลกนี้จะได้ใคร คอยเป็นผู้ดูแล โลกใบนี้
เจ้าจงจำไว้ ในอนาคตข้างหน้านี้ เจ้าจะได้รับของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง จากทางทิศใต้ของประเทศ และของสิ่งนี้ เป็นของหญิงผู้ทรงศีลคนหนึ่ง ที่จะมอบให้แก่เจ้า เจ้าจะมีวัด และสถานที่ฝึกสมาธิเป็นของตนเอง และจะได้รับการสอนวิธีการฝึกสมาธิแบบง่ายๆ เพื่อนำไปปฏิบัติและสั่งสอนให้กับชาว Mongolia ดวงแก้วยาย ประกายพระพุทธศาสนาแห่ง Mongolia
ชาว Mongolia มีบันทึกทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามายาวนาน จุดเริ่มต้นจากการนับถือพระพุทธศาสนา นิกายวัชรยาน โดยกษัตริย์กุบไลข่าน ได้ออกกฎหมายคุ้มครองพระพุทธศาสนา และนำมาเป็นหลักในการปกครองประเทศ ทำให้พระพุทธศาสนาในยุคนั้นมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก ต่อมาในยุคของกษัตริย์ลิกเดนข่าน มีการแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษา Mongolia ซึ่งชาวมองโกถือว่าเป็นสิ่งล้ำค่าของทุกคนในชาติ ชาว Mongolia จึงมีชีวิตผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก นับตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้เข้ามาสู่ประเทศ Mongolia วัดวาอารามในพุทธศาสนาถูกทำลายเป็นจำนวนมาก พระภิกษุสามเณรถูกฆ่า และคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาถูกทำลายไปจนหมดสิ้น คงเหลือไว้แต่วัดทางพระพุทธศาสนาเพียงวัดเดียว ที่ทางรัฐบาลไม่ได้ทำลาย และอนุญาตให้เปิดทำการได้ในยุคนั้น นั่นคือ วัดกันแดน ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญ เป็นที่เคารพสักการะมากที่สุดในประเทศ Mongolia
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยพิมพ์พลอยในรายการ Smile World in Mongolia ค่ะ และในวันนี้นะคะพลอยก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดการแดนคำว่าการแดนนี้มีความหมายว่า สุขแสนยินดีค่ะ วัดการแดนแห่งนี้นะคะ เป็นวัดพุทธจากทิเบต ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศ Mongolia เลยล่ะค่ะ วัดนี้เป็นวัดแรกแล้วก็เป็นวัดเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เปิดทำการได้ในช่วงที่ถูกปกครองโดยสหภาพโซเวียต และเป็นวัดที่มีบทบาทในการเชิญองค์ดาไลลามะมาเยือน Mongolia ถึงสองครั้งด้วยกัน และวัดแห่งนี้เคยถูกทำลายมาแล้ว และสิ่งที่เห็นอยู่หลายอย่างในวัดแห่งนี้นะคะ ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ รวมถึงองค์พระมหึมาที่สูงถึง ยี่สิบ เมตร ตั้งอยู่ภายในโบสถ์นี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมภายในโบสถ์และก็บริเวณโดยรอบกันเลยนะคะ ตามพลอยมาเลยค่ะ
За манай монголчууд бурхны шашны гүн эртний түүхтэй ард түмэн.
ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยยี่สิบสี่
Одоо манай эриний өмнөх найм дугаар зуун
ลัทธิคอมมิวนิสต์เข้า มาใน Mongolia
Хүннүгийн үеэс л
ทำให้พระพุทธศาสนา อยู่ในภาวะที่เลวร้าย
бурхны шашинтай байсан гэж одоо манай түүхч нар
วัดถูกทำลายไปพันกว่า
баримт
แห่ง
бичсэн байгаамаа.
พระภิกษุสามเณรถูก
Ингээд Монгол оронд удаа дараа мандан бадарч байсан,
ฆ่าตายถึง สามหมื่นกว่ารูป
олон улс орнуудад ирээд
รวมถึงข้าราชการชั้น สูงที่เป็นชาวพุทธก็ถูกทำร้ายไปด้วย
бурхан шашинтай байсан. Ялангуяа арван гурав дугаар зуунд
คัมภีร์และสิ่งที่เป็นบันทึกข้อมูลเกี่ยว
монголчууд бол
กับพระพุทธศาสนา
энэ очир хөлөөний шашин, тайрны шашныг бол
ถูกทำลายไปจน หมดสิ้น
сонголт хийж авснаар барахгүй.
ช่วงเวลา หลายปี
Бүр Хубилай хааны үед бол төр шашин хоёрыг одоо хослон барих
นั้น จึงไม่มีหนังสือ คัมภีร์
ийм одоо хуульчилан
หรือเสียงสวดมนต์ต่างๆเลย
шашны хуульаар баталгаажуулсан байдаг.
จนกระทั่งในเวลา ต่อมา
Ингээд Саж Гармаавын урсгалын
มีชาวต่างชาติ เข้ามาใน Mongolia และต้องการทำพิธีทาง
номыг номын тусгаарлаад Монгол орн бол ерөнхийдөө бол
พระพุทธศาสนา
очир хөлөөний бурхны шашинтай улс орн болсон юм аа.
รัฐบาลจึงอนุญาตให้มี การสร้าง
Аа, Лүзэн хааны үед
วัดขึ้น ซึ่งมีพระภิกษุในยุคนั้นเพียงเจ็ด
бараг
รูป
Ганжуур бурхан багшийн зарлиг
และมีกฎข้อห้ามจากรัฐบาลในยุคนั้น
зуун найман Ганжуурыг хоёр зуун хорин боттой
คือห้ามพูด เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
монгол хэлэн дээрээ орчуулж төрийн их эрдэнээр одоо ингэж дээдлэж залсан.
จึงพูดได้เฉพาะภายในวัดเท่านั้น
Ялангуяа арван зургаа Зууны үед бол Түмэдийн
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ สาม
халахын Абтайсан хаан тэргүүтэн их хаан бол
รัฐบาลจึงอนุญาตให้มีการเรียนการสอน
а
พระพุทธศาสนา
хуучин бурхны шашнаас дахин сэлбэж энэ Гелугагийн урсгалын Дундлан зонхоо омгийг
ได้ จึงเริ่มมี การสร้างวัด ทางพระพุทธศาสนาขึ้นอย่างมากมาย
дүнсэн бий болгосон шар маргуутны одоо шашны урсгалаар
ทำให้ปัจจุบัน นี้ ประเทศ Mongolia
шинэчлэн одоо засамжилсан байдаг.
มีวัดทางพระพุทธ ศาสนา
Ингээд энэ бурхны шашин маань бол
จำนวน กว่าสามร้อย วัด
хорь дугаар зууны эхэн үед
มีพระภิกษุสามเณรสามแสนกว่ารูป
мянга есөн зуун хорин дөрвөн он хүртэл цэцэглэн мандаж
ทั้ง ภาครัฐและเอกชน
сайн сайхан байсан.
ต่างมีความ
Монгол орн бүхэлдээ номт орон болсон.
เข้าใจ และจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
Монголчуудын амьдрал, зан үйл, соёл,
ตอนนี้ประเทศ Mongolia
бидний одоо үзэл бодол,
ถือเป็น ประเทศพุทธศาสนาแล้ว
өөрөө өөрийгөө хүмүүжүүлэн засамжлах энэ бүх зам мөр маань бурхны шашинтаа нягт барилдан
พระพุทธศาสนา ทำให้คน Mongolia สามัคคีกัน
төрхөөс ахуулаад үхийг хүртэлх
และมีวัฒนธรรมเป็นรูป
бүхий зан үйлээ бурхны шашинтай болгож
แบบเดียวกัน พระพุทธศาสนา
ёсчулсан ийм улс орон болсон юм аа.
ทำให้เราใจผ่องใส
Ингээд мянга есөн зуун
มีสัมมาทิฏฐิ และมี ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
хорин дөрвөн оноос ер нь гадаад улсуудын
วัน วิสาขบูชานี้
дотоод байдал, гадаад байдал
ถือเป็นวันที่ ดี
хямралтай болсон.
และมีกิจกรรม
Энэ хямралтай болж ирсэн үед
ใหญ่ๆเยอะมาก มีการฉลองผ้าตอง
одоо
ก้า
коммунизмын үзэл суртал Монгол оронд
หรือผืนผ้าพระพุทธเจ้ากว้างถึงสิบเอ็ดเมตร
орж ирээд коминтерны одоо бодлогоор
ซึ่งอาตมาและตัวแทนสหธรรมิกกว่า
монголчууд хоёр хуваагдсан. Хоёр хуваагдсанаар барахгүй шинэ үзэл санааг одоо хүлээн авсан
สี่สิบ กลุ่ม ช่วยกัน ทำ และนำออกแสดงให้ประชาชนได้สักการะ
эрэгтэй бүлэг нь
บูชา
ер нь тэгээ коминтерны бодлогоор
ปีละหนึ่งครั้ง
Монголын үндэсний шашин соёлыг устгах, түүхийг гуйвуулах ийм эрчимтэй бодлогыг явуулаад мянга есөн зуун гучин
ในวันวิสาขบูชา
ท่านผู้ชมคะและขณะนี้นะคะพอยู่ที่
долоон
Wrestling House Palace ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาสถานที่แห่งนี้นะคะ ได้เปิดให้สาธุชนนะคะ เข้ามาเพื่อบูชาผ้าตังคะค่ะ ผ้าตังคะเป็นศิลปกรรมของทิเบตนะคะ ซึ่งได้มีจิตรกรรมวาดไว้บนผืนผ้าเพื่อบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ และปีหนึ่งก็จะมีการเปิดให้บูชาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นทำให้วันนี้นะคะมีสาธุชนเข้ามาดูกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว จิตรกรรมบนผืนผ้านั้นจะมีลวดลายเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามพลอยไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผ้าตองก้าของนิกายมหายานก็มีความหมายเดียวกันกับพระบท แปลว่าผ้าทอ หรือผืนผ้าที่วาดเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ส่วนมากเป็นผ้าแถบยาว นิยมแขวนไว้ในสถานที่จัดพิธีกรรมในพระพุทธศาสนา ใช้แทนที่พระพุทธรูป เพื่อเป็นที่เคารพบูชา หรือเป็นภาพชุดเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เป็นจิตรกรรม จะนิยมเขียนภาพบนผืนผ้าหรือทำเป็นธงผ้าแขวนไว้ในวิหาร ซึ่งจะจัดขึ้นเพียงปีละครั้ง ผ้าตองก้าแต่ละผืนจะบอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาที่มีมายาวนาน ชาว Mongolia ให้ความสำคัญกับผ้าตองก้ามาก เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหนึ่งปีจะมีพิธีนำผ้าตองก้ามาเปิดให้สาธุชนได้เข้าทำการสักการะบูชาเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งในวันวิสาขบูชาเท่านั้น และถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของประเทศ Mongolia ตองก้าเป็นจิตรกรรมที่พิถีพิถันเป็นอย่างมาก หนึ่งภาพอาจต้องใช้เวลากว่าปี ผู้เขียนต้องเข้าใจในพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ การเขียนภาพผ้าตองก้าเป็นศิลปะที่มีวิวัฒนาการชวนติดตาม อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในการสร้างสรรค์จิตรกรรมทางพระพุทธศาสนา ประเพณีที่มีรูปแบบและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาพผ้าตองก้าที่เกิดขึ้นจึงเปี่ยมด้วยคุณค่าและความงาม นอกเหนือจากแง่มุมความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้ว ศิลปะเหล่านี้ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานี้ ยังฉายชัดถึงความศรัทธาอันมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศ Mongolia
Төлөөлөгчдийн хурлын дарга Нэргүй, Нархангай аймгийн засаг дарга Хүрэлсүх, барилга хот байгуулалтын сайд Соломон, Улсын хурлын гишүүн Эзэн бодол Чингис хаанаа Алтан тулгаан хэмээдэг тул Чингис хаанаа дээдлийн цогтын бэлэг дуу хуур өргөнөө. Ерөөл буяны тэнгэрт нар болсон учирван есөн хүслийн үүдэнд бүтээгч болсон учирван эвийн.
ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาดั้งเดิมในประเทศ Mongolia พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ประธานมูลนิธิ Dhammakaya จึงมีดำริที่จะมอบองค์พระประธาน อันเป็นตัวแทนของพระ Dhammakaya ภายในแก่ประเทศ Mongolia เพื่อเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นจึงจัดให้มีพิธีบรรจุพระธาตุลงบนพระเศียรขององค์พระประธาน ในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ วัดพระ Dhammakaya ประเทศไทย และทำพิธีมอบในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สนามเบสบอลแห่งชาติ กรุงอูลานบาตอร์ ประเทศ Mongolia โดยมีพระครูปลัดภูเบศรชานาพินโย เป็นผู้แทนพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ทำพิธีส่งมอบองค์พระประธาน แด่พระลามะมูจากัน ผู้แทนของประเทศ Mongolia และจัดงานลอยโคมวิสาขประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา ครั้งแรกของประเทศ Mongolia อีกด้วย เสมือนเป็นการจุดประกายแห่งการเริ่มต้นฟื้นฟูพระพุทธศาสนาดั้งเดิมในประเทศ Mongolia ให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ถูกลบเลือนหายไปเป็นระยะเวลาอันยาวนานจากภัยสงครามต่างๆ ซึ่งชาว Mongolia ยังคงหวัง รอคอย วิธีการปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกาย อันเป็นความสุขที่แท้จริงตามคำสอนของพระพุทธองค์
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมา
นับเป็นเวลาหลายทศวรรษที่พระภิกษุชาวมองโกค้นหาการปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เข้าถึงธรรมะภายในตามคำสอนของพระพุทธองค์อย่างง่ายๆ เพื่อนำไปปฏิบัติและสั่งสอนประชาชน จนกระทั่งในวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ วัดพระ Dhammakaya ได้จัดการประชุมยุวสงฆ์โลก หรือ ดับเบิลยู บี เอส วาย ครั้งแรกขึ้น ในงานนี้มีพระภิกษุจากต่างนิกายเข้าร่วมงานจำนวนมาก รวมถึงท่านฮัมบูลามะบายาไซคัน พระภิกษุจากประเทศ Mongolia ท่านได้มีโอกาสเข้าพบกับพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ หลวงพ่อธรรมชโย และได้รับเลือกให้รับดวงแก้วจากคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระ Dhammakaya โดยพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์เป็นผู้มอบให้ จึงทำให้ท่านหวนระลึกถึงคำพยากรณ์ที่พระอาจารย์ของท่านได้เคยทำนายไว้ก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป
One, two, three.
ท่านผู้ชมคะในวันนี้นะคะพลอยก็พาท่านผู้ชมมาที่วัดอูจินซังนักฮอยลินณเมืองดาฮันนะคะ ซึ่งเมืองนี้อยู่ห่างจากเมืองอุลานบาตอร์ประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะพลอยพาท่านผู้ชมมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาตามดูดวงแก้วของคุณยาย ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยได้มอบไว้ให้กับท่านฮัมบูลามะบายาไซคันนะคะ ซึ่งได้มอบให้ไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการประชุม ดับเบิลยู บี เอส วาย ที่ผ่านมาค่ะ เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้พลอยพาท่านผู้ชมมาฟังสัมภาษณ์จากท่านฮัมบูลามะเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Юу хийхийн тулд өөрөө ямар байх уу гэдэг нь маш их чухал л да, тий.
อาตมาได้ไปที่
Тэгэхээр би энүүнд бол одоо суралцах ёстой юм байна
วัดพระ Dhammakaya โดยการ แนะนำจากท่านลามะมุงจากัน
би одоо олж мэдэж байна. Тэгэхийн тулд би энүүнд одоо хичээх хэрэгтэй юм.
และได้ ไปกราบสักการะพระมหา Dhammakaya เจดีย์
Энэний дараагаар нь би тэр түгээх, дэлгэрүүлэх, одоо бусдад туслах
และอธิษฐานจิต กับพระมหา Dhammakaya เจดีย์ว่า
гэх мэтчлэнгийн олон ажлуудыг бол бодитойгоор хийж чадна гэж
อาตมาต้องการพบท่านเจ้าอาวาสอย่าง มาก
өөртөө бүрэн итгэлтэй байгаа.
ขอให้ได้เข้าพบสมดังปรารถนา
Үүнд одоо дан ганц би энийг хийх юм биш те.
และในที่สุดก็ได้
Энэ
พบท่าน
олон хүмүүс бол туслах, одоо хамрагдах байх те.
และท่าน ก็ได้มอบดวงแก้ว
Энэний тусыг,
ซึ่ง สืบทอดมาจากอาจารย์ของท่าน
энэ бясалгал хийсний тус эрдмийг бас тусыг бас олон хүмүүс бас хүртэх байх гэж би бодож байгаа те.
คือคุณยาย อาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
Энэ ямарваа нэгэн би бол тийм
ให้แก่อาตมา
хариуцлага хүлээхийг
ทำให้อาตมา
одоо өөртөө тийм хариуцлага хүлээх
หวน รำลึกถึงคำ ทำนาย
ёстой хүн мөн үгүй би бол хэлж чадахгүй байгаа те.
ที่ อาจารย์ ของอาตมาเคยได้ให้ไว้ว่า
А би энийг харин хийх ёстой хүн юм байна л гэсэн бодлоор тавьж байгаа.
ในอนาคตข้างหน้าอีกไม่นาน จะได้รับของศักดิ์สิทธิ์บาง
Хийхдээ харин
อย่างจากทิศใต้
зөв хийх хэрэгтэй те. Тасрахгүй байх нь
ของสิ่ง นี้
хамгийн чухал. Тэгэхээр би бол өөрөө бас
จะเป็น ของผู้ทรงศีลท่านหนึ่งที่เป็นหญิง และคำทำนายนั้นก็เป็นจริงขึ้น มา
Dhammakaya хийдийн тухай бол надад бол Мөнхжаргал
เมื่อได้พบหลวงพ่อ และท่านพูดว่า
лам анх танилцуулсан. А гэхдээ бол одоо энийг бол
ต้องการ ที่จะมอบดวง แก้ว
жилийн өмнө бол ярьж ирсэн юм л да.
ให้ กับ คนคนหนึ่งในห้อง นี้
Тэгээд яг хуу ажил хэрэг болгохын тухайд
และท่านก็เรียกอาตมาไปรับ
буддист аа залуучуудын бага хуралд
หลวงพ่อกับอาตมา
урагдаад
จับดวงแก้ว
тэгээд энэ арван нэгэн сарын сүүлээр би
แล้ว ทำสมาธิด้วยกัน ทำให้ เกิดความ
одоо яг энэ газар дээр ирэхэд бид нар бол одоо долоон жил болж байна.
รู้สึกว่า อาตมา ต้องส่งต่อดวง แก้ว ดวงนี้ไปให้ใครอีกหลายคนในอนาคต
найман жил болж байна. Аа ерөнхийдөө бол
และมีความรู้สึกว่า
миний багш надад зөвлөж ирсэн юм
อาตมามี หน้าที่
бясалгалын сүм бол байх хэрэгтэй.
ที่จะต้องเผยแผ่การนั่งสมาธิเพื่อให้เข้าถึงพระ Dhammakaya
Энэ бол одоо бурхны шашны хамгийн одоо тий
ไปให้แก่ชาวมองโก
гавьяан дээд одоо чимээг юм аа. Хүний одоо
ในตอนนี้
аа
อาตมา จึงได้สร้าง
хүний хүслийг одоо биелүүлэх, хүнийг одоо
วัด และ เปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม โดยมีเป้า หมายจะนำคำสอนดั้งเดิม
хүний хүслийг биелүүлэх тэр тэр одоо бурхны сургаалыг хамгийн хялбар ойлгоход бол
ขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
энэ одоо бясалгал бол
ไป สู่ชาว Mongolia
хамгийн чухлаа
โดยการฝึกสมาธิ
гэж
อาตมามีความหวังว่า
хэлсэн. Тэгээд энэ
จะมีการ พัฒนาฟื้นฟูคำ
бясалгалын сумыг би ер нь
สอนของพระพุทธศาสนา
барихыг одоо олон жил бодсон учраас энэ түрүүж барьж түрүүж барьж
แบบดั้งเดิม ให้กลับคืนมา
барьж дуусгасан.
หลังจากถูกทำลายมาเป็นระยะเวลายาวนาน
Бид нар бол нэг зуун тавь гаруй хүнээс одоо судалгаа авсан байгаа л да. Тэ? Ер нь та Бясалгал хийхийг хэр
กลางพื้นทะเลทรายอันแห้งแล้งหนาวเย็น มองไม่เห็นความสะดวกสบาย บางช่วงของการเดินทาง ผ่านจุดสูงบนภูเขา ซึ่งมีออกซิเจนเบาบาง อาจเป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีในชีวิต ที่เราจะตระหนักถึงการมีลมหายใจอย่างแท้จริง ความรู้สึกถึงความเรียบง่ายแต่งดงาม ตามวิถีดั้งเดิมของคนที่นี่ ที่พร้อมจะน้อมนำจิตอันผ่องแผ้วสว่างไสว ไม่ต่างอะไรกับดวงตะวันของบางคนที่ลอยโผล่พ้นม่านหมอก ออกมาสาดส่องแสงอุ่นอยู่ภายใน ประเทศ Mongolia ในความฝัน อาจดูเลือนรางห่างไกล แต่ Mongolia ในความเป็นจริงนั้น อยู่ใกล้แค่เราตัดสินใจออกเดินทางเท่านั้น คน Mongolia มีจิตวิญญาณแห่งความเรียบง่ายเป็นของคู่กัน การอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวกับธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ และลักษณะวิถีชีวิตที่แตกต่างทำให้พวกเขาพิเศษกว่าคนอื่น จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ Mongolia จะเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของนักเดินทางหลายๆคน และสิ่งที่ก่อให้เกิดศรัทธาในหัวใจของชาว Mongolia นั้น ไม่ใช่เทพเจ้าองค์ใดเลย แต่มันคือธรรมชาติ ธรรมชาติรอบตัวที่เผยความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์อยู่โดยรอบ ธรรมชาติที่หมายถึงนั้นก็เปรียบได้กับใจ ใจที่เป็นสมาธิเท่านั้นจึงจะเห็นธรรมชาติที่แท้จริงได้ ความกลมกลืนกันระหว่างธรรมชาติภายนอกและภายใน เพราะธรรมชาติภายนอกเกื้อหนุนให้เข้าถึงธรรมชาติภายใน บรรยากาศอันเงียบสงบทำให้ใจเป็นสมาธิได้ง่าย เมื่อใจเป็นสมาธิแล้ว ก็จะเห็นใจของตัวเอง
พลอยเดินหมุนกงล้อสวดมนต์ตามเข็มนาฬิกา พอได้เรียกความรู้สึกมาในทิเบตกลับมาบ้างนะคะ พร้อมกับระลึกถึงผู้คนมากมายที่มีชีวิตชีวาในชุดพื้นเมืองเดินสวดมนต์วนตามเข็มนาฬิการอบวัดไปในทิศทางเดียวกัน ดังเช่นหลายวัดในทิเบตและเนปาล แต่ภาพเหล่านี้มีให้พบเห็นที่ประเทศ Mongolia ไม่มากนัก แต่ที่วัดกันดารแห่งนี้คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาใน Mongolia และเราทุกคนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระพุทธศาสนาดั้งเดิมจะถูกฟื้นฟูให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง เหมือนดังเช่นครั้งในอดีตกาล สำหรับวันนี้รายการ Smile World ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามชมรายการ Smile World in Mongolia ต่อได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Ариун сургаал сүсэлэн залбирхаар ахан
จากดวงแก้วใหญ่ที่ท่านฮัมบูลามะบายาไซคันได้รับจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยตามคำทำนายในอดีต รวมถึงพิธีมอบองค์พระประธาน Dhammakaya ในค่ำคืนวันวิสาขบูชาที่อลังการด้วยแสงแห่งโคมลอยฟ้าและโคมประทีปที่จุดถวายเป็นพุทธบูชานับพันดวง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นจุดแห่งแสงสว่างที่จะทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์แก่โลกและมวลมนุษยชาติด้วยแสงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะกลับฟื้นคืนมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
วันวิสาขบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันวิสาขบูชา